ไปอาทิตย์
ไปไปลูกค้ามาไปไปไปเป็นเซลล์ไหมเต้นมาก่อนนะ
ลูกค้ามาแล้วจะมาเห็นงาน เห็นงานไหมครับซีรีส์ต้องฝึกงานก่อน
เออ
ลูกค้ามาก่อน
ไป สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกค้าครับสวัสดีครับ มาเบิ้งรถเหรอครับ
หอดง่าย
มือนี่มาครับผมขี่มาเบิ้งรถมาครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีครับคุณครับ
อ๋อเอานี่พอดีมีเซลล์ไหมว่าจะให้เขาลองฝึกขายรถเอาขายรถยังไงนี่
นี่ขายเลยขายรถ
อาทิตย์เร็ว
สวัสดีครับ
ถ้าขายได้นะ
อ่า
เสียเล่เขามี
อ่าถามนี่ซื้อสดซื้อผ่อนอะไรยังไงผม
อะไรได้เออไป
พี่เสื้อสดที่คนครับ
ผ่อนค่ะ
เออรู้จักรู้จักได้ยังไงมาถือเออ
รู้รู้จักงานยังไงเรื่อง
ดูใน TikTok ค่ะ
เออรู้
ขอบคุณมากมากๆครับพี่
ค่ะ
เออไอพาลองขับไหมพาลูกค้าลองขับขับให้ลูกค้าลองนั่งหน่อย
เออ
ได้ไหมขับได้ไหมเซลล์ฮะเป็นเซลล์ขายรถลูกค้ากล้านั่งไปด้วยไหมครับ
ๆพอดีต้องไปส่งที่ไปส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเลย
เออเดี๋ยวไปส่งให้นะเดี๋ยว
อ่าไปสาธิต
พาลูกค้าลองขับก่อน
ปลอดภัยนะครับ
เออปลอดภัยดี
แต่ทำประกันแล้วนะ ลูกค้าทำประกันแล้วนะ อ่าไปไปได้ไป อ่า
โอเคค่ะ
อ่ะลองลองดูมากุญแจกุญแจคันนี้มาลองสตาร์ทดูว่าเป็นยังไงคันนี้
ขับแล้วค่ะ ลอง
อ๋อพี่ลองแล้วใช่ไหมอ๋อ
แล้วค่ะ
ลองแล้วใช่ไหม
เอาไม่ลองอีกสักรอบเหรอครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เซลล์ใหม่เซลล์ใหม่มาทดสอบ
เอวไปเออเอาถ้าเป็นไง ฝากจะมาฝากเป็นเซลล์กับผมเหรอ
แน่ครับจะมาเป็นเซลล์
โอ้ยพูดขายรถหน่อย เออ
อ่ะมารีวิวรถคันนี้หน่อยนี่เนี่ย
อ่ะรีวิวสิอ่ะ
เนี่ยเนี่ยพี่เขามาดูเขาจะไม่ตัดสินใจนะ
อ่ะถามพี่เขาสิว่าพี่เขาดาวเท่าไหร่งวดเท่าไหร่ยังไงนี่พี่เขามาจากจังหวัดไหนถามหน่อยสิ
เออ เออถามไปเลย
พี่
รู้
พี่พี่มาจากจากจังหวัดอะไรครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้
โอ้มาจากกาฬสินธุ์
พี่เขาดาวเท่าไหร่งวดเท่าไหร่ถามสิคันนี้น่ะ
พี่จากลาวใต้ครับ
ว่าจะเข้ามาดูก่อนเฉยๆค่ะ ยังไม่ได้ตัดสิน
อ๋อดูก่อน
ตอนนี้
ใจค่ะ
ได้ครับลองสอบได้เออ
ตอนนี้ก็ดูแล้วก็ไม่
เอาเชียร์ให้พี่เขาดูก่อนเชียร์ให้พี่เขามัดจำดิ
เออ
ไหน ถ้าพี่เขามัดจำได้ได้ค่าคอมนะเป็นเซลล์จะได้ค่าคอมนะ
เออค่าคอมนะเซลลเออ
เออ
เอาไอ้ซื้อให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวผมพาลองขับจะอะไรเอ่อดียังไงของแถมยังไงพูดไป
พี่ พี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เอาพี่เองเหรอ
โอ้ยบอกง่ายเนาะพี่ซื้อเลยครับบริษัทรถคันนี้มันดียังไงก็ต้องอธิบายเออ
เออดียังไงรถยี่ห้ออะไรนี่
เออ
รถยี่ห้ออะไรเนี่ย
อีโอเอ็มจีลาวเจ็ดมามือหนึ่งเจ็ดแสนมือสองเหลือสามแสนเก้าพันเองลาวเจ็ดบาทก่อนห้าพันเจ็ดรถบีหกสามรถใหม่ๆเลยครับดีมากแม็กเริ่มยางเริ่มครับ
อ่า ดาว เออ
M G M G S X สปอร์ตครับ
เอาเบิ่งรถอ่ะมากเอา
นี่
นี่ลูกค้ามาอีกเจ้าแล้วพี่สาธิตมาเชียร์หน่อยนะนี่พาคุณพ่อดูหน่อย
และ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ก็
กูละเมื่อยน้ำเจียวกู
เอาเอาพ่อเบิ่งเลย
มา
เอาพ่อเบิ่งเลยอ่าเอาให้ให้สาธิตอธิบายคุณพ่อดูหน่อย
โอ้บ่อหนังเลยไหมสาธิตอธิบาย
เออ สวยไหม
ดูเหมาะหลัง
นี่นี่ก็เป็นลูกค้ามาดู
โอ้
ใครนะ
ไม่
เมื่อยนะ
ใน
เบาะหนังใหม่กิ๊บ
เหมาะหลังไม่จิ๊บ
อ่า
เอาเนี่ยเอาเอาเอาสวัสดีคุณพ่อถามที่คุณพ่อมาจากไหน
เอา สวัสดี
คุณพ่อมารู้จากได้ยังไง
คุณ คุณพ่อมาจากไหนครับ
ส่วนโบราณครับ
โอ้ขอนแก่นเออไม่ไกลมาก
ขอนแก่น
คุณพ่ออืมรู้ยังไงครับยัง
เออ
ดูทาง TikTok
เออ TikTok เหมือนกันโอ
อ๋ อ TikTok
้ TikTok ดัง TikTok ดัง
TikTok โอ้ TikTok ไปดีไหม TikTok
อ่า
TikTok ดี อ่าโอเค ก็ใครสนใจรถก็ฝากพี่สาธิต
มามาหาเซลล์สาธิตได้ที่นี่นะครับเต็นท์มังกรนะครับ
อ่าหาเสร็จ
สาขาอุดรธานีนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมรถทุกคันที่สนใจนะครับ
จ้า
เออแล้วลูกค้าเยอะครับลูกค้าจากพี่สาธิตทางด้านเลยจาก TikTok พี่สาธิตทางด้านนี่เห็นไหมลูกค้ามาดูรถ
โอ้เดี๋ยวค่าครอบหลายแล้วห้องบริษัทกูว่าบนเรื่องนี้ก็อธิบายบ่แล้วหรอก
อ่าโอเคครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ตัดใส่เด้อซึบซึบซึบ.
สวัสดีครับ